สวัสดีค่ะ มาดูพี่หนูดีทำกับข้าวเย็นนี้นะคะ ว่าพี่หนูดีทำอะไรกิน
ทำแกงฟักกินค่ะ
Wow.
แม่หมีมาช้าเกินไปค่ะ น้องเขาทำเรียบร้อยแล้ว
ง่ายๆทำแป๊บเดียวค่ะ
อะไรมั่งคะ
ต้มน้ำให้เดือดใส่คนอร์ก้อน จากนั้นก็ตามด้วยไก่ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อย แล้วก็พักไว้จนกว่าไก่จะสุก แล้วค่อยตักคนอร์ขึ้นมา พอตักเสร็จเราก็จะใส่ฟักลงไปพร้อมกับแครอทค่ะ พอฟักกับแครอทเริ่มสุกแล้ว เริ่มนิ่มแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงก็จะมี จากที่เราใส่คนอร์ก้อนไปเราแทนด้วยรสดี แล้วก็ใส่แค่ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวใช่ ซอสปรุงรสฝาน้ำตาลค่ะ
เขาเรียกว่าซีอิ๊วขาวลูก
แต่ว่ามันเขียนว่าซอสปรุงรสฝาน้ำตาลแล้วก็ซอสถั่วเหลือง ใช่หนูอ่านมาแล้ว
หนูคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวกับน้ำตาลก็คือซอสปรุงรสเหมือนกัน ซีอิ๊วขาวก็คือซีอิ๊วขาวลูก
ครับผม
อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวหนูก็คิดว่าซอส
อันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วดำ หนูคิดว่าซีอิ๊วดำแต่หนูไม่ใส่เพราะว่าหนูใส่อันนั้นไปแล้ว รสชาติก็ไม่เค็มกลมกล่อม อร่อย บอกแล้วอร่อย
ชิมได้ยัง
ชิมแล้ว อร่อย Yes! ทีนี้หนูก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือรอต้นหอมผักชีจากคุณพ่อ ตอนนี้คุณพ่อไปรับน้องอยู่ค่ะ รอพ่อกลับมาแล้วหนูก็จะใส่ แล้วก็จะทำการปิดแก๊ส แล้วก็ตักเสิร์ฟให้ดูนะคะ
โอเค งั้นตอนนี้คือรอต้นหอมผักชี งั้นเดี๋ยวสต็อปก่อน จนกว่าต้นหอมผักชีจะกลับมา
Wow.
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้นหอมผักชีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หม้อค่ะ นี่ใส่ลงไป โอ้
ทำไมพี่ไม่ใช้มือละลูก
ก็คนนะคะ โอ้นี่ค่ะหน้าตา ว้าว ต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยแล้วก็จานรองค่ะ นี่เตรียมตักเสิร์ฟนะคะ แครอทแล้วก็ฟักแบบนี้เลย นี่นะคะ ต้มฟักของเรา ค่ะ วันนี้เราก็ทำต้มฟักนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย